เอาละค่ะ กลับมาพบกับ Danganronpa กันใน EP ที่ 13 แล้วนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วหลังจากที่เราได้ให้ของขวัญกับชิฮิโร่และซากุระไป เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อ จะเกิดคดีฆาตกรรมอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ โอเค วันนี้ตอนเช้าเนี่ยเราจะมาเจอกับเพื่อนๆที่ Dining Hall นะคะ อย่างที่เราทำเป็นประจำ แต่ว่า นี่ทุกคนพวกเราน่ะ กลุ่มเรามันดูเล็กๆลงเนาะ บายาคุยะกับโทโกะทะเลาะกันเมื่อวาน ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่ทั้งสองคนเนี่ยจะไม่มากินข้าวในตอนเช้า ดูโต๊ะมันว่างๆเหมือนกันนะเนี่ย นั่นก็เพราะว่ามีคนตายไปตั้ง3คน แล้วก็อีก2คนเขาก็ไม่ยอมมากินข้าวน่ะ ใช่ มีพวกเราตั้ง5คนที่หายไป มันก็รู้สึกโหวงๆเหมือนกันนะ กับบายาคุยะฉันไม่แปลกใจหรอกนะ แต่ว่าพวกเราควรไปเช็คโทโกะหน่อยไหมอะ
For serious?
ฉันโหวตไม่ว่าโทโกะน่ะน่ารำคาญชะมัด โอ้ ทำไมใจร้ายได้ขนาดนี้เนี่ยยาสุฮิโร่
You hear me?
อะไรนะ ไม่ ลูกกวาดอะ มันไม่ใจร้ายหรอกนะ มันหวาน
Shit.
ยังไงก็เถอะ บายาคุยะเนี่ยเป็นปัญหาจริงๆนะ ถ้าพวกเราไม่จับตาดูเขาไว้เนี่ย บางทีเขาอาจจะลุกขึ้นมาฆ่าใครสักคนก็ได้นะ
Huh?
พวกเราไม่มีทางเลือกอะ ฉันว่าไปเอาเชือกมาแล้วก็ไปมัดเขาไว้ดีกว่านะ ฉันคิดว่ามันอาจจะมากเกินไปอะนะ มอนโด
Count on it!
ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการที่พันธมิตรของเราเนี่ยจะหันมาโจมตีเราเองนะ มันก็เหมือนกับตอนที่เรายังเป็นเด็กอะ ที่มีใครบางคนจะทำให้งานกีฬาสีเราพังยังไงล่ะ
What?
นี่นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะทากะ นายจะเอาเชือกไปดึงชักเกยอร์เหรอ จะบ้าหรือยังไง ฉันหมายถึงว่าเชือกมามัดตัวคนไอ้บ้า
It can't be.
ฉันไม่ใช่คนโง่นะมอนโด
You!
นายนั่นแหละคนโง่
Damn you!
นายเรียกใครว่าคนโง่ เออ ทั้งสองคนใจเย็นๆก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอชิฮิโร่ เธอดูไม่ค่อยโอเคเลยอะ
Oh.
พอดีฉันแค่รู้สึกเกลียดตัวเองนิดหน่อยอะ ฮะ เกลียดตัวเองงั้นเหรอ เป็นอะไรเหรอชิฮิโร่ ก็หลังจากที่บายาคุยะเขาพูดใส่ฉันเมื่อวานนี้อะ ฉันก็รู้สึกประหม่านิดหน่อยอะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรอะ สุดท้ายมอนโดก็เข้ามาช่วยฉันไว้ และที่เขาพูดน่ะ ที่เขาหมายถึงว่าคนที่ไม่มีทางสู้ มันก็คือฉันคนนี้ยังไงล่ะ
Oh.
ฉันเกลียดที่ตัวเองอ่อนแอแบบนี้
Ah.
เข้าใจแล้ว มอนโดทำให้เธอเนี่ยจิตตกใช่ไหมล่ะ ฮะ
What?
นี่มันความผิดของฉันอย่างนั้นเหรอ
Hey, come on.
คือฉันไม่ได้พยายามที่จะใจร้ายนะ ฉันไม่ได้อยากจะใจร้ายเลย แล้วก็อีกอย่างผู้หญิงอะมันอ่อนแออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ้าว มอนโดนายเลสิตเหรอหรือยังไง ชิโร่ไม่ร้องไห้สิ นี่เธอร้องไห้อย่างนั้นเหรอ ก็นายเอาแต่ตะโกนอยู่นั่นแหละโถ่เอ้ย
Hey, come on.
ไม่เอาน่าไม่ต้องร้อง ฉันผิดเองอะโอเคไหม ฉันจะไม่ตะคอกใส่ใครแล้วโอเคเปล่า
Hmm.
จริงหรือเปล่า แน่ใจนะว่านายทำแบบนั้นได้อะ
Huh?
หุบปากนะ
What?
ฉันเข้าใจแล้ว
What?
ฉันจะให้คำสัญญาลูกผู้ชายกับเธอ
Huh?
คำสัญญาลูกผู้ชายอย่างนั้นเหรอ
Yeah, that's right.
ใช่แล้วล่ะ ก็ตามที่บอกนั่นแหละ ตั้งแต่ที่ฉันยังเป็นเด็กอ่ะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่พี่ชายฉันมักจะสอนฉันเสมอว่า เขาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้ชายอ่ะต้องรักษาคำสัญญาไว้ให้ได้ นั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาทิ้งท้ายไว้กับฉัน ทิ้งไว้กับนายอย่างนั้นเหรอ
Yeah.
ใช่ พี่ชายฉันน่ะ ตายแล้วล่ะ
That's true.
อย่างนั้นก็ตามฉันไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องนี้เท่าไหร่อะนะ ไม่อยากจะให้พวกนายร้องไห้
Yo.
เธอเชื่อใจฉันได้เลยนะ ว่าถ้าฉันให้สัญญาแล้วเนี่ย ฉันจะไม่ทำให้เธอต้องร้องไห้อีกแน่นอน เอาว่า โอเค ยังไง ครับเนี่ย
Thank you.
ขอบใจนะมอนโด เฮ้ย เอาหน้าแดงซะด้วย
But
แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยชอบฉันตอนนี้เท่าไหร่เลยอ่ะ ฉันอยากที่จะแข็งแรงขึ้น ฉันรู้ว่าฉันอ่อนแอ อะไรนิดๆหน่อยๆฉันก็ร้องไห้แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ฉันแค่คิดว่าเธอน่ะ อย่าพยายามไปเครียดกับมันมากเลย แล้วเดี๋ยวเธอก็จะแข็งแกร่งขึ้นเองนั่นแหละ ไม่ ฉันหมายถึงว่าฉันอยากแข็งแรงขึ้นน่ะ หรือว่าบางทีฉันควรจะออกกำลังกายนะ ฉันยินดีที่จะช่วยเหลือเธอนะชิฮิโร่ <laughs> ซากุระเทรนเนอร์มาเองว่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย คุณฟูจิซากิจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ๆเลย
Just a second.
หุบปากนะนายอ่ะ
<laughs>
เอาว่ะ ยิ้มแล้วว่ะ
You know?
ในที่สุดก็ยิ้มได้แล้วสินะ
I see. Thank you.
ทุกคนขอบใจมากนะ ดูเหมือนว่าชิฮิโร่เนี่ยจะได้ชีวิตกลับมาเลย กลับมาเป็นชิฮิโร่คนเดิมแล้ว ใช่ ถ้าเรายังช่วยเหลือกันและกันแบบนี้ มันจะต้องออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน บางทีสายสัมพันธ์ของพวกเราอาจจะพาให้พวกเราเนี่ยออกไปจากที่บ้าๆแห่งนี้ในวันข้างหน้าก็ได้ อาจจะวันใดก็วันหนึ่งอะนะ ฉันแน่ใจ แต่มันก็ยังมีเรื่องใหญ่ที่ทำให้เรากังวลอยู่นะตอนนี้ อีก2คนที่ไม่เคยโผล่หน้ามาในตอนเช้าเลย ฉันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ฉันอยากจะเข้าใจ2คนนั้นให้มากขึ้นกว่านี้ โอเค วันนี้ฉันควรทำอะไรดี วันนี้ฉันควรทำอะไรดี ฉันจะไปจีบเคียวโกะยังไงล่ะ เคียวโกะหายไปไหนวะ ยังไม่เห็นเคียวโกะเลย ฉันไม่ไปจีบนายหรอกนะบายาคุยะ โอเค ฉันไปหาเคียวโกะที่ชั้น2นะคะ สวัสดีเคียวโกะ
Just a second.
ว่าไงล่ะมาโกโตะ ทำไมถึงมากระโดดโลดเต้นอะไรเหมือนกระต่ายน้อยเลยล่ะฮะ
<laughs>
นี่นายไม่มีอะไรจะทำแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันควรคุยกับเคียวโกะไหม Spend some time with เคียวโกะว่ะ
Certainly.
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธอะเนาะ แล้วฉันก็ไม่ใช่คนที่จะปฏิเสธคนซะด้วยสิ
And I.
แล้วก็พักหลังๆเนี่ยฉันรู้สึกทึ่งกับนายมากเลยนะมาโกโตะ ไม่ก็อะไรกันครับเนี่ย หน้าแดงด้วย ฉันใช้เวลากับเคียวโกะ เคียวโกะกับฉันใกล้ชิดกันมากขึ้นในวันนี้ ให้ของขวัญเคียวโกะไหม ใช่ ให้อะไรเธอดี สมุดจบการศึกษาแล้วกัน ฉันคิดว่าเธออาจจะชอบอะนะ
So.
ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ต้องการมันอะ เวรกรรม เคียวโกะไม่ชอบอะ โทโกะ ฉันคิดว่าฉันควรจะกดกริ่ง โอเค ดิ้งดอง
What's your problem?
นายต้องการอะไรอ่ะ ฉันควรใช้เวลากับโทโกะไหม ได้เลย นายอยากใช้เวลากับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่รู้นะว่านายวางแผนอะไรแต่ว่าอยากทำอะไรก็ทำ เชิญเลย ฉันใช้เวลากับโทโกะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นโทโกะ โทโกะกับฉันใกล้ชิดกันมากขึ้น เอาของรางวัลไป ฉันให้กำไรเธอแล้วกันนะโทโกะ
What the heck?
ฉันไม่ให้อภัยนายหรอกนะ อะไรอะโทโกะ ฉันไม่มีวันให้อภัยที่นายมาใจดีกับฉันแบบนี้หรอก เห็นโทโกะรู้สึกดีใจกับสิ่งที่ฉันให้เธอ มันทำให้ฉัน happy หน้าตาไม่โคตรไม่ happy เลย เธอยืนนิ่งเลยอะ เธออยากได้อะไรหรือเปล่านะ เธอไม่พูดอะไรเลยอะ โทโกะ โทโกะ ฉันควรเริ่มบทสนทนาดีกว่าไหมเนี่ย โทโกะ ทำไม อยากจะคุยกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่ห้ามนายหรอกนะ มาเลย อ๋อ แล้วฉันควรพูดว่าอะไรดีล่ะ ปกติแล้วเธอทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงอยากรู้อ่ะ ฮะ นายพูดอะไรนะ ฉันกดข้ามไป ฉันขอโทษ หลังจากเรื่องที่ผ่านมาที่เราต้องมาติดอยู่ที่นี่ เราจะเป็นอะไรกันนะ เพื่อนไง
<laughs>
<laughs> นายหมายความว่าอะไร เพื่อนอย่างนั้นเหรอ นี่นายคิดว่าฉันโง่ใช่ไหม อย่ามาหลอกฉันซะให้ยาก ฉันเคยเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่ง และฉันจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เธอเคยเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอโทโกะ
Anyway.
นายไม่จำเป็นจะต้องมาสนใจเรื่องของฉันนักหรอกนะ นายอ่ะไม่ได้อยากรู้เรื่องของฉัน ฉันรู้ ไม่ นั่นไม่จริงเลยนะโทโกะ
What the
กันบอกฉันมา
heck?
บอกว่าอะไร รู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงเรียกฉันว่าเป็นอัลติเมทนักเขียน ฮะ ใช่ เพราะว่าเธอชนะรางวัลหลายสาขาใช่ไหมล่ะ งั้นบอกมาว่าฉันเก่งเรื่องไหน ฉันเก่งหมวดไหนน่ะ หมวดของนวนิยายน่ะ ถ้านายอยากจะให้ฉันเชื่อนายแล้วก็นายต้องตอบให้ได้สิ อย่างน้อยนายก็ต้องรู้ ประเภทของ Ultimate ของโทโกะอย่างนั้นเหรอ ก็น่าจะเป็น Young Adult ไม่น่าใช่ Non-fiction เหรอ ไม่อ่ะ น่าจะเป็น romance ป่ะ อาจจะดูเวียดๆแต่ว่าน่าจะเป็นคนเพ้อฝันหน่อยๆ เอาไป เธอน่ะ เก่งเรื่องโรแมนติกใช่ไหมล่ะ นายรู้จริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย ก็ความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ของเธอไง Ringer the Ocean น่ะ ใช่ไหมล่ะ ใครก็บอกว่านั่นน่ะผลงานชิ้นโบแดงของเธอเลยนะ หนังสือของเธอเนี่ยทำให้แบบชายหนุ่มนักตกปลาเนี่ยกลายเป็นหนุ่มสุดฮอตไปเลย ใช่ไหมล่ะ ทำไมนายรู้เยอะจังเลยอะมาโกโตะ เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะมาสนใจเรื่องของฉัน ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันสนใจ พวกเราเป็นเพื่อนกัน ฉันตาบอดหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ไปดีกว่า โทโกะวิ่งหนีเข้าห้องไปนะคะ แล้วก็กรีดร้องเหมือน อยากจะเจอผี ผีบัญชี ฉันไม่ค่อยแน่ใจเลยนะว่าเธอเกลียดฉันหรือยังนะตอนนี้ โอเค โทโกะ report card update นะคะ Unlock vocabulary โอเค วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคนในคืนนี้ ฉันคิดว่าฉันรู้สึกหิวนิดหน่อย แต่ดึกแล้วนะ ดึกแล้วนะมาโกโตะ ฉันคิดว่าฉันไปหาอะไรกินก่อนที่มันจะดึกไปมากกว่านี้ดีกว่า ฉันควรไปที่ dining hall ฉันว่าฉันไปที่ dining hall ดีกว่า โอเค จริงเหรอมาโกโตะ แต่มันเวลากลางคืนแล้วไม่ใช่เหรอ แต่มันยังไม่มีประกาศจากโมโนคุมะอะเนาะ อ่ะไป dining hall ฉันน่ะก็แค่จะมาหาอะไรกิน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันต้องเข้าไปพัวพันกับอะไรบางอย่าง จริงๆแล้วฉันว่าฉันเข้าไปพัวพันกับมันแล้วล่ะ
Listen to me!
เฮ้ยมาโกโตะนี่มันเป็นเวลาที่เหมาะเจาะเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
Hey, damn it!
ฉันมีอะไรอยากจะขอนายหน่อยน่ะ ขอฉันอย่างนั้นเหรอ ทำไมฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เกิดอะไรกันขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นวะทากะ
Listen to me!
นายมาได้ตรงเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ ฉันมีอะไรจะขอนายเกี่ยวกับปฏิบัติการของพวกเราสักหน่อย ฉันต้องคุยกับมอนโดใช่ไหม ได้
Hey, damn it!
ไม่เอานะมาโกโตะ reaction เราไม่ได้ reaction นานนะคะ ขอโทษค่ะ พยานได้หมายถึงอะไรนะมอนโด
What?
ก็ไอ้บ้านั่นนะมันพูดจาไม่ดีกับฉันน่ะ ตั้งแต่วันแรกจำได้ไหม แล้วมันก็บอกว่าฉันจะเป็นไอ้ขี้ขลาดหรืออะไรแบบเนี้ย
You're corrupt!
ใช่เลย นายนี่แหละขี้ขลาด นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนายถึงใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาทุกเรื่องยังไงล่ะ
You!
ทำไมนายถึงเป็นคนไม่ทำตามระเบียบ ทำไมถึงเอาแต่แต่งตัวแบบนั้นเดินไปเดินมา ใจเย็นก่อนทากะ นายพูดกับฉันอย่างนั้นเหรอ นายน่ะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
You hear me?
นายเนี่ยเสียความเป็นตัวเองไปแล้ว ไอ้ขี้ขลาด ไม่รู้ตัวอีก
Damn you!
งั้นจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ขี้ขลาดอย่างนั้นเลยดิ ใช่ไหม ทำไมเจ๋งกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ
Count on it!
ใช่ ฉันแข็งแกร่งกว่านายแน่นอน
You wanna fight?
ได้กันมาลองกันสักตั้งไหมล่ะ พิสูจน์สิว่านายอ่ะ ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันว่า
You hear me?
ฉันยอมรับคำท้า
What?
เอาล่ะมาโกโตะ นายต้องมาเป็นพยานให้กับพวกเราแล้วล่ะ เดี๋ยวคือพวกนายจะดวลกันเหรอหรือยังไง ไม่ได้จะต่อยกันเองใช่ไหมฮะ
Hey.
เห็นห้องอาบน้ำที่ชั้นหนึ่งแถวหอพวกเราหรือเปล่าล่ะ
I see!
อ๋อ จะทดสอบความอึดใช่ไหม
Got it!
ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครเนี่ยจะอยู่ในซาวน่าได้นานกว่ากัน
Piece of shit!
ได้ ไม่กอดแข่งขันอย่างลูกผู้ชายว่ะทุกคน นี่พวกนายจะเอาอย่างนี้จริงๆใช่ไหมอ่ะ
Stop fucking around!
ใช่
You!
คนแบบเขาอะนะ อยู่ได้ไม่กี่นาทีหรอก อย่าไปหวังอะไรเลย
You wanna throw down?
ก็มาเหอะทากะ เอ้า งั้นมาทำให้มันน่าสนใจกันหน่อยไหมล่ะ น่าสนใจอย่างนั้นเหรอ
You son of a bitch!
พวกเราจะสู้กัน โดยที่ยังใส่เสื้ออยู่ไงล่ะ
Ridiculous!
นั่นบ้ามาก นี่มันเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะ
You wanna fight?
กลัวงั้นเหรอ แล้วนายจะเสียใจ
Stop fucking around!
หุบปากแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า เอาว่า
Hey, Mondo.
มอนโดต่อให้ว่ะ นี่มอนโด
What asshole?
ว่าไงตูดเบิก
You can take off your uniform, you know.
นาย ถอดชุดออก ก็ได้นะ
Go ahead. I won't judge.
เอาเลย ฉันไม่ว่าอะไรหรอก
And you can shut the fuck up and mind your own business.
หุบปาก แล้ว สนใจแต่เรื่องของตัวเองได้หรือเปล่าล่ะ
I mean, look at you.
ดูสารรูปนายเถอะ
Your face is all red.
หน้านายน่ะแดงไปหมด แล้ว
What are you, one of those goddamn hot spring monkeys?
อย่างกับลิงในบ่อน้ำร้อน
It just so happens
อะไร
I was born with a red face.
ฉันน่ะ เกิดมาหน้าแดงอย่างนี้อยู่แล้วเว้ย
You don't have to
ไม่จำเป็นต้อง
act all big, man.
อวดเก่งหรอกนะ
Act, you say?
ทำเป็นเก่งอย่างนั้นเหรอ
<laughs> I'm still plenty good to go.
ฉันยังโอเค อยู่เลย
I'm so good, I could eat a steaming hot bowl of soup right now.
ฉัน so good กินซุปร้อนๆตอนนี้ก็ยังได้ พวกเขาโอเคกันหรือเปล่านะ ฉันเริ่มรู้สึกเป็นห่วงแล้วอะ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมา โอ้ผ่านไปหลายนาทีเหมือนกันแฮะ แล้วนี่ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะ
Don't you think
นายไม่คิด บ้างเหรอ
it's about time
ว่ามันถึง เวลา
you gave up?
ที่นายต้องยอมแพ้แล้วน่ะ
What about you?
แล้วนายล่ะ
You can't even hardly talk.
แทบจะพูดไม่ออกแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
Dumbass.
Say whatever you want.
อยากจะพูด อะไรก็พูด
I'm still totally <laughs> good to go.
ฉั นยังโอเคอยู่
In fact, I'm starting to feel
เอาจริงๆตอนนี้เนี่ย
kind of cold.
เริ่มหนาวซะด้วยซ้ำไป
That's probably not good.
นั่นไม่ดีเลยนะ ฉันรู้นะพวกว่าพวกนายเนี่ยอยากจะพิสูจน์ความเจ๋งในตัวเอง แต่ว่ามันฉันว่ามันอันตรายเกินไปแล้วล่ะ ควรพอได้แล้วไหมอ่ะ
Shut up!
หุบปากนะมาโกโตะ โอเค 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 เวลากลางคืนแล้วอ่ะ ไอ้สองคนนั้นมันจะออกมาไหมอ่ะ นายได้ยินหรือเปล่าน่ะ มันเป็นเวลากลางคืนแล้วนะ
In a true competition,
การแข่งขันที่ แท้จริงอ่ะ
there's no such thing as a tie.
มันไม่มีข้อจำกัดหรอก
You win
จะชนะ
or you lose.
หรือจะแพ้
That's the only thing that matters.
มันมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น
Then bring it on.
ก็มาเลย
I'll push you right up to the gates of hell.
ฉัน เนี่ย จะเป็นคนส่งแกที่ประตูนรกเอง The Gate of Hell อย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่ที่ที่ดีที่การที่จะพุชใครบางคนไปไว้ตรงนั้นเลยนะ เฮ้ยพวกมันไม่ work แล้วฉันว่า
Oh.
มาโกโตะ นายก็ได้ยินเขาแล้วนี่ กลับไปที่ห้องนายซะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้มาโกโตะ แล้วเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะ ถึงเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของฉันน่ะ
Ha ha ha
มาโกโตะนะค่อยกลับมาพรุ่งนี้เช้านะ นายจะต้องล้มลงต่อหน้าฉัน คุกเข่าต่อหน้าฉัน โม้ไปเรื่อยอ่ะนายอ่ะ ดูหน้าตัวเองก่อนเถอะจะระเบิดออกมาอยู่แล้ว โหดนายก็ไม่ต่างกันหรอกเว้ย พวกนายจะไม่ออกกันมาจริงๆเหรอเนี่ย งั้นก็ฝันดีนะหนุ่มๆ มาโกโตะเอ็งจะกลับบ้านอย่างนี้เหรอ ฉันหวังว่าสองคนนั้นจะไม่ทำเกินไปอ่ะนะ เขาจะตายหรือเปล่านะ ไม่ค่อยแน่ใจเลยอ่ะ กลัวตายเหมือนกันนะ ความกังวลยังอยู่กับฉันอยู่ แต่ว่าฉันก็ค่อยผล็อยหลับไป เช้าแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันหวังว่ามอนโดกับทากะจะยังรอดนะ เป็นห่วงสองคนนั้นชะมัดเลย ฉันว่าฉันรีบไปที่ dining hall ดีกว่า ไปให้เร็วกว่าเดิม แล้วพอฉันไปถึง นายพูดถึงเรื่องอะไรน่ะ นายพูดถึงเรื่องอะไรเหรอ มาโกโตะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Yo!
เฮ้ย มาโกโตะ ขอบใจมากนะที่เป็นพยานให้กับพวกเราเมื่อวานน่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้พวกเราสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างนั้นเหรอ
Ah.
ใช่ สองคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนที่ฉันมาถึงเลยอ่ะ รู้สึกขนลุกชะมัด
What?
ขนลุกอะไร ควรจะดีใจมากกว่าสิ นี่มัน sexual harassment หรือเปล่านะ ช่างมันเถอะพี่ชาย พวกผู้หญิงนะไม่เข้าใจสายสัมพันธ์ของพวกเราหรอกนะ
You hear me?
ความสัมพันธ์ของลูกผู้ชายทั้งสองคนอ่ะ มันข้นกว่าเลือด เข้าใจไหม เลือดข้น คนไม่จาง ผู้หญิงอย่างพวกเธอไม่เข้าใจหรอก
Ain't that right?
เฮ้ย น้องชาย นายเพิ่งพูดอะไรมาน่ะ มันเท่มากเลยนะ ฉันว่าจะไปสักคำนี้ดีกว่า
Without a doubt.
อย่าเลยพี่ชาย ร่างกายของพี่เนี่ย มันบริสุทธิ์ผุดผ่อง มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวของพี่เนี่ยสรรสร้างขึ้นมาเลยนะ แล้วสรุปใครชนะเหรอเมื่อวานอะ
Piece of shit!
อะไรนะ
Got it!
อย่ามาถามคำถามโง่ๆแบบนั้นนะ มันไม่สำคัญหรอก เพราะพวกเราน่ะ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วล่ะ รู้สึกว่ามันจะต่างกับเมื่อวานเลยนะเนี่ย
I see.
มิตรภาพสำหรับผู้ชายอ่ะ ดูง่ายมาก ไม่มีอะไรเหมือนกับที่สิ่งที่ฉันรู้สึกกับผู้หญิงเลย
Ah.
นั่นก็จริง โอเค หลังจากนั้นพวกเราก็ทานอาหารกันในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ทั้งห้องเนี้ยเต็มไปด้วยสายสัมพันธ์ Brotherhood ของบอนโดกับทากะนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ ไม่คาดฝันเหมือนกัน โอเค วันนี้ฉันควรทำอะไรดี ติ๊งดอง ใครมากดกริ่งห้องฉันเนี่ย สงสัยจัง ใครมาหาฉันเวลาตอนนี้นะ เชิญเลย อ้าว โทโกะ ว่าไงพวก โทโกะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
What's your problem?
แปลกใจอย่างนั้นเหรอ หรือว่าฉันมากวนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ฉันควรรู้สิ ฉันนี่มันน่ารำคาญชะมัดเลย ฉันก็ยังมาทั้งที่ฉันรู้ ฉันคิดว่ามันน่าจะโอเค ไม่เธอไม่ได้น่ารำคาญเลยโทโกะ ฉันแค่สงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ฉันมีอะไรอยากจะขอร้องนายสักหน่อยนะ ฉันอยากจะให้นายไปที่แห่งหนึ่งกับฉันน่ะ ที่แห่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอโทโกะ อ๋อแล้วเธออยากไปที่ไหนเหรอ
Well...
ก็ ห้องสมุดน่ะ ฮะ นี่เธออยากไปดูหนังสือเหรอ หรือยังไง ทำไมเธอไม่ไปถามบายาคุยะล่ะ เขาใช้เวลาอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยนะ ฮะ นี่ฉันพูดอะไรผิดหรือเปล่านะโทโกะ ไม่ นี่มันต้องเป็นความลับนะ นายจะไม่ปากมากใช่ไหม เอาจริงๆนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ แต่ถ้าเธออยากจะให้ฉันเงียบ ฉันก็จะเงียบ โอเคไหม แล้วจะเหยียบให้มิด ได้ งั้นไปที่ห้องสมุดกัน โอเค เข้าใจแล้ว ไปห้องสมุด ทำไมเธอถึงดูรีบร้อนนักล่ะ เงียบด้วยนะ นายต้องเงียบๆนะตอนที่เรากำลังเข้าไปข้างในอ่ะ อย่าให้เขาเห็นนายนะ เธอเริ่มมาทำตัวน่ารำคาญแล้วนะเนี่ย แต่ฉันก็ทำตามที่เธอบอก ฉันค่อยๆแอบเข้าไปในห้องสมุด แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ว่าบายาคุยะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่
He's here. <laughs> He's really here.
เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วย
Okay, Makoto,
เค มาโกโตะ
go talk to him.
เข้าไปคุยกับเขาเลย
What?
ฮะ
Stop being so loud.
อย่าเสียงดัง
Just hurry up and go talk to him.
สิ รีบๆเข้าไปคุยกับเขาเร็ว
You go talk to him if you want to so bad.
คือถ้าเธออยากคุยเธอก็ต้องไปเข้าไปคุยกับเขาเองสิ
I can't. I don't want to interrupt him.
ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่อยากเข้าไปกวนเขาน่ะ บ้าไปแล้ว มีอะไรอย่างนั้นเหรอ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวขอตัดพักไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใน EP หน้านะคะ ว่าโทโกะเดี๋ยวมีอะไรที่อยากคุยกับบายาคุยะนะคะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน See ya.